ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้อง “เต๋า ภูศิลป์” นะฮะแล้วก็คุณ "พุดทะสอน" นะครับ สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ สวัสดีครับ
บ
ค่ะสำบายดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทั้งสองท่านช่วยทักทายคุณผู้ฟังคุณผู้ชมหน่อยครับ
<laughs> ครับ ครับ สวัสดีครับ “เต๋า ภูศิลป์ครับ สวัสดีแฟนๆ FM95 ลูกทุ่งมหานครนะครับผม
อ่าเชิญครับพุทธครับ
ค่ะสบายดีค่ะมาจากอ่าสปปลาวเด้อน้องพุดทะสอนเนาะอ่าเล่น
ครับ
เอ็ม วี ของเพลงพี่ “เต๋า ภูศิลป์เด้อค่ะ
โดย
อ่านะครับก็ก็ต้องบอกเลยว่าเพลงที่เราจบไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยตอนนี้ยอดวิวล่าสุดยังทำงานอยู่นะครับ สี่สิบเก้า ล้านวิวแล้วนะฮะเรียกว่าเป็นเป็นนางเอกคู่บุญเลย
โอ้ ครับ
นะฮะที่วันนี้เราเปิดเพลงนี้มาเพราะว่าเดี๋ยวจะมาเชื่อมโยงกับจักรวาลล่าสุดของเต๋า
ครับ
นะฮะอ้าวนะฮะต้องบอกก่อนว่าถามถามพูดนิดนึงพี่เต๋าหล่อไหมครับ
รอหลายเจ้าสู้หลาย
อ้า
<laughs> โอ้โห
ยโอ้โหเต๋า
เจ้าชู้แปลว่าอะไร แก้ตัวด้วยเออ
อ๋อเจ้าชู้หมายถึงแบบรอผู้งาม
เจ้าชู้แปลว่ารอเจ้าชู้แปลว่ารอแปลว่ารอครับ
โอ้ โอ้จริงป่ะ อ๋อเหรอ
อ่า
แปลว่ารอ
โอ้นึกว่ามาถึงน้องแซลวี่ซะแล้วอ๋อเจ้าชู้คือแบบมีเสน่ห์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
โอ้โห
แมนค่ะ
อ่าครับครับครับ
อ๋อมีเสน่ห์นะครับอ้าววันนี้นางเอกแบบตัวจริงมาแล้วแล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นนางเอกที่แบบเล่นกับเต๋าแล้วแบบแฟนๆชอบมาก
แหม ครับ
นะมีอีกหนึ่งเพลงคือเพลงที่เล่นด้วยกัน
มนรักพระธาตุพนมครับครับ
ครับ คือเพลงนี้ก็แบบโอ้โหแบบแฟนๆก็แบบเขาเรียกว่าอะไรนะตอบรับดีมาก
ตอบรับดี สิบ ล้านวิวแล้วเหมือนกันครับครับ
เออนะครับวิวกำลังค่อยๆมานะฮะแล้วก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันถึงซิงเกิลใหม่ล่าสุดแต่ก่อนอื่นเลยพี่ต้องถามนิดนึงว่าเต๋าหายเหนื่อยหรือยังครับ
ครับ อ่า
คือ
ไม่เหนื่อยแล้วครับผม ไปได้
คือ
ไปต่อได้
คือที่พี่ถามนี้เพราะว่าตั้งแต่ดูตอนที่เราคุยกันคือเต๋าเนี่ยไปทัวร์ยุโรปนะกลับมาไปอังกฤษต่อ
ครับ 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 ครับ
กลับมาไปงานศึกผมไม่เห็นคุณหยุดเลยสักวันเดียวคุณไปนู่นไปนี่ตลอดเลย
<laughs> ครับ ครับ
ได้ได้พักเลยใช่ไหมฮะ
เอ่อ มันก็มีช่วงเวลาเราได้พักนะครับคือผมมีความสุขนะครับ
ครับ
เพราะว่าเราได้ทำงานในสิ่งที่เรารักอะครับพี่มันเหมือนเราไม่ได้ทำงาน
อืม ครับ
มันเหมือนเราได้ทำในสิ่งที่เรารัก แล้วก็ได้เงินด้วย
อืม
นี่คือโชคดีมากที่เราได้ทำงานแล้วเรามีความสุข แล้วก็ได้เงินมาเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวด้วย
ครับผม
ครับ ครับ
นะฮะโอ้เก่งมากๆเลยนะฮะทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงซิงเกิลใหม่ล่าสุดชื่อเพลงว่า
ฮอยจำที่โขงเจียมครับ
ผมจำได้ว่าตอนนี้จะเป็นจักรวาลลุ่มน้ำโขงที่เต๋าเคยเล่าให้ฟัง
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นะครับอ่านะฮะเพลงนี้มันเรื่องราวเป็นยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อย
ครับ ฮอยจำที่โขงเจียมนะครับ มาจักรวาลลุ่มแม่น้ำโขงนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเราได้ไปฮักสาวชัยภูมิ อันนั้นคือต้นกำเนิดแม่น้ำชีไปแล้วนี่ครับ
อ่า ครับ
วกกลับมาแม่น้ำโขงครับ อยู่ที่อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ครับ
เพลงนี้ก็เกิดจากแรงบันดาลใจในตัวเองนี่แหละครับ ไป ไปกินกาแฟ พาปู่กับย่าไปกินกาแฟอยู่ที่ร้านกาแฟริมน้ำโขงแก่งพิสมัยชื่อร้านความทรงจำ
อ่า
คาเฟ่
ครับ
และทีเนี้ยอ่าเผอิญว่าเราก็ได้ทำอัลบั้มหมอลำทรงเครื่อง ก็ได้เรียนปรึกษากับอาจารย์สิงห์เท่าสราวุธทุ่งขี้เหล็ก
คือบรรยากาศตอนนู้นเหมือนจิบจิบกาแฟคุยกัน
นะครับ บรรยากาศตอนนั้นคือมัน มันฟินมาก มันแบบว่าเฮ้ยมันเป็นภาพพาโนรามา
เออเออเออ
เห็นแม่น้ำโขงเห็นภูเขาสลับซับซ้อน
ครับ อือหือ ครับ
เราก็เลยไปปรึกษาอาจารย์ครับ ผมอยากได้เพลง เกี่ยวกับเอ่อความทรงจำที่โขงเจียม อย่างเงี้ยครับ
อ่ะเอาอารมณ์แบบแบบแบบนี้เลย
นี่อารมณ์ความทรงจำที่โขงเจียมอารมณ์แบบว่าคนแบบเงาเงาเฝ้ารออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่าอ่า ครับ
อาจารย์ก็ได้กรุณาแต่งมาเป็นฮอยจำที่โขงเจียมเพื่อที่จะให้เข้าคอนเซปต์กับอัลบั้มเอ่อหมอลำทรงเครื่องเพราะว่าความทรงจำมันอาจจะดูเป็นแบบวัยรุ่นไปหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยให้ลงลึกเป็นหมอลำครับกลายเป็นฮอยจำที่โขงเจียม
อืม ครับ อืม ครับ โอ
ครั้บผม
นะครับตอนที่อ่าเต๋าเนี่ยเห็นเพลงเนื้อเพลงเนี่ยตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
ครับครับ โอ้โห
ตอนที่เห็นเลยเออ
ฟิน ฟินมากครับคือแบบเฮ้ยนึกถึงภาพเอ่อได้ขึ้นไปผาชนะใดได้ไปมองดูวิวทิวทัศน์ต่างๆที่อยู่ในจังหวัดอุบลอยู่ที่อำเภอโขงเจียมครับคือแบบนึกภาพ
ครับ
เอ็ม วี เลย
ครับ
แต่ทีเนี้ย เราก็มานึกภาพต่อว่าคุยกับทีมทีม produce ว่าทำยังไงดีอยากจะให้มันว้าวกว่านี้
ครับ
มันต้องมีวัฒนธรรมความเชื่อเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
ให้มันรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าสนใจนะเราก็เลยดึงเอาเอ่อ reference ของภูไทยหนึ่งเดียวในอุบลราชธานีก็คือภูไทยบ้านป่าขาซึ่งปกติชนเผ่าภูไทยนะครับจะอยู่แถบกาฬสินธุ์สกลนครนครพนมมุกดาหารประมาณนี้ครับแต่อุบลจะหลงเหลืออยู่ที่หมู่บ้านเดียวก็คือหมู่บ้านป่าขา
ครับ อืม ครับ
ซึ่งก็แต่งกายเหมือนนางเอก เอ็ม วี เนี่ยครับใช่ครับเราก็เลยเอา
อ่านะเหมือนคุณพุทธอืม
เอาเอ่อ reference ภูไทยบ้านป่าขาเนี่ยมาต่อยอดให้เข้ากับพิธีกรรมความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับการดูแลรักษาผู้คนในอดีต
ครับ
ก็คือการเหยาหมอเหยาหมอเหยานี่หมายถึงว่า เป็นเหมือนผีฟ้าผีแถนเชิญนะครับเชิญผีเทพไทยเทวาเนี่ยลงมาผ่านร่างบุคคลคนหนึ่งเพื่อที่จะดูแลรักษาผู้คนในอดีต
ครับ เหมือนร่างทรงใช่ไหม อ่าอารมณ์คล้ายๆร่างทรงอ่าอ่าอ่า
ใช่เพราะว่า ใช่ครับเพราะว่าในอดีตเนี่ยมันยังไม่สามารถเข้าถึงวิทยาการทางการแพทย์ได้เท่าปัจจุบันนี้ใช่ไหมครับปัจจุบันเนี้ยป่วยก็ไปหาหมอโรงพยาบาลก็ไปได้ตลอด
ครับ อืม ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ว่าเมื่อก่อนมันไม่ใช่
ครับ อืม
และในปัจจุบันเนี้ยครับการพิธีกรรมอะไรเหล่านี้มันก็ค่อนข้างที่จะเลือนลางไปบ้างแล้วเราก็เลยอยากจะสมมุติ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งช้านิดนึง
ลองมา ครับผม
คือตอนแรกคุณมองเห็นภาพขนาดนั้นเลยเหรอตอนที่คุยกันแบบเนื้อเพลงเป็นแบบนี้ผมมองไปเรื่องของมีผีฟ้ามีเหยาคุณคิดได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ ครับ ครับ เพราะได้ยินทำนองของอาจารย์สิงห์เท่าใส่มามันจะมีทำนองในฮอยจำที่โขงเจียมจะเป็นทำนองภูไทย
เออเออเออ โอ้
ทำนองเงาเงาปีภูไทยแล้วผมก็หลับตาแล้วแบบ
ครับ อือหือ
เฮ้ยมันต้องเป็นอย่างนี้
ครับ
มันต้องเป็นอย่างนี้มันต้องมีต้นลีลาวดีต้นลีลาวดีอยู่ตรงกลางนะบ้านพระเอกอยู่ฝั่งนี้บ้านนางเอกอยู่ฝั่งนี้เรามาเจอกันที่ต้นลีลาวดีพี่เราทำ เอ็ม วี กันเลย
โอ้โหโอ้เดี๋ยวตอนตอนที่เราคิดจะทำ เอ็ม วี เนี่ยตอนนั้นเพลงเราเราอัดเสร็จหรือยังตอนที่เรามีภาพ เอ็ม วี แล้วเดี๋ยว
ยังเป็นไกด์เป็นไกด์
เดี๋ยว คือคือแค่เพลงมาเป็นไกด์แต่ เอ็ม วี คุณเสร็จแล้วในหัว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว storyboard เสร็จแล้ว
คือ ลีลาวดีต้องเป็นอย่างนี้ต้องมีเรื่องประเพณีผีฟ้าอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ใช่ครับ
คือ คือภาพ เอ็ม วี เนี่ยมันเสร็จก่อนเนื้อเพลงอีกที่เราจะไปอัดใช่ไหมฮะ
ครับ ครับใช่ครับครับ
โอ้ แล้วแล้วทำไมถึงนึกถึงถึงพุทธครับ
ก็คือเรามองว่าเขาเป็นคนที่อยู่เฉยๆก็ดูมีอะไรแค่มองตาเนี่ยมองตาแล้วก็
อยู่เฉยๆอ่า ดูมีของ
ดูมีอ่ะดูดิ
อ่า
นี่ชื่ออะไรครับ น้องพุดทะสอนใช่ไหม
อ๋อน้องค่ะ
โอเค เนี่ยครับ
พุทธยังอยู่นะ
ยังอยู่ไม่ใช่หมายถึงว่านี่จะบอกว่าตอนนี้เขาเข้าฉาก
ยังอยู่นะพุทธ
เอ็ม วี ฉากผีฟ้านะครับเหมือนเขาไม่เป็นตัวเองด้วย
เออเออครับ จริงป่ะ
ถึงต้องถามว่าน้องชื่อ
จริงค่ะ
เออเออตอนนั้นตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างเห็นบอกตอนนั้นลมเย็นๆที่บอกว่าในใช่ไหม
อะไร
อืม
อืม
อากาศเย็นลม
ใช่ค่ะ
อืม
เย็นๆอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะตอนนั้นรู้สึกไม่เป็นตัวเองเลยค่ะแล้วก็แบบ
ครับ
ทีแรกก็แบบเออขอเจ้าที่เจ้าทางให้แบบ
อ่าอ่า
ผลงานออกมาดีแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยเร็วเพราะว่ากลัวฝนจะตกด้วยวันนั้นนะคะเออแล้วก็อธิษฐานไปแล้วเราก็
ครับ อืมครับ
รำไปจากที่ที่แรกที่รำไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
จำไม่ได้ใช่ก็คือแบบว่าลำได้ประกอบจังหวะปกติ
รำไม่ได้
ก็คือลำ
พี่ๆ
ใช่
นิดๆ
เขาก็
ครับใช่
หน่อยๆเออเออ
อ่าค่ะ
ครับใช่ครับ
แบบอ่ะพูดอย่างนี้นะอย่างนี้
ตบเออใช่ค่ะ
แต่พอเข้าไปจริง
ใช่ครับ ครับ
เข้าไปแล้วแล้วก็อธิษฐานแล้วก็
ครับ
ๆครับ
เปิดเพลงมาแล้วก็รำไปแล้วก็ปล่อยเลยค่ะ
ปล่อย
มัน
ปล่อย
จอย
คือมันไหลไปเองเลยเหรอฮะ
จอยไปเลย ไหลไปเองเลยค่ะท่าต่างๆอะไร
อ๋อ
ที่แรกก็แบบ รู้สึกว่าเอ๊ะมัน เป็นเราบ้างไม่เป็นเราบ้างแต่ว่าโอ้ก็สร้างเถอะสงสัยพี่สงสัยเจ้าที่เจ้าทางแบบมาช่วย
คงอยากจะทำให้มัน
อ่า
เออ
ให้มันดูดีขึ้นอืม
ค่ะตอนนั้นเราก็แบบจอยมากม่วนมากค่ะ
ครับ
ครับ
ลำไปแต่ว่า หน้าเราอะเราเราสนุกมากเราม่วนกับเพลงมากแต่เขาบอกว่าหน้าเราไม่มีความสุขเท่าไหร่บางครั้ง
อ่า อ๋อเหรอ
<laughs> แบบเขาไปดูแบบว่าหน้าแบบจึ้งๆอะไรประมาณนี้ค่ะอืม
น่าจึง
ดูแบบเขาเรียกว่าอะไรนะแบบกำลังใช้สมาธิแบบ
เคลิ้มเคลิม
ใช่ใช่ใช่
ขลึมขลึ
ใช่ค่ะ
ครับ
มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ครับครับ
แมนค่ะ
แล้วกี่เทคกว่าจะผ่านไอ้ท่ารำเนี่ย เหยาเนี่ยครับ
อ่า จากจากที่แรกก็ประมาณครั้งสองครั้งพอแบบเออเราขอเจ้าที่เจ้าทางให้ช่วย
เทคเดียวไปเลย
ครับ
ก็แบบ ผู้กำกับบอกโอเคได้แล้วหนูก็แบบอ้าวเรา
อืม
เอ้าผ่านแล้ว
เสร็จแล้วเหรอคะอย่างประมาณนี้ค่ะ
เออ
อืม
มีการเตรียมตัวนานไหมครับก่อนที่จะมาเล่นฉากนี้ครับ
ที่บ้านเขาบอกว่าอ่ะส่งมาว่าจะได้เล่นบท
อ่า
เหยาก็คือแบบเจ้าร่างทรงอะไรประมาณนี้หนูก็
ครับ อ่าอ่าเจ้าพิธีอะไรอย่างงี้
อ่าทำพิธีหนูก็ไปเชิญมาอุ๊ยอยากลองตื่นเต้นท้าทายหนูก็ไม่เคย
ครับ
อะไรแบบนี้หนูอยากเล่นหนูก็แบบเออไปดูมาทาง
เออ
YouTube
ครับ
ก็ศึกษามาระดับหนึ่งแล้วก็มาถึงที่ก็พี่เต๋าแล้วก็ทีมงานเขาก็แบบช่วยบีบท่าช่วย
อืม
อืม
สอนท่าอะไรต่างๆด้วยค่ะ
ครับโอ้โหเก่งมากเลยเพราะว่าเราดูพอเราดูทาง
อืม
เอ็ม วี ต้องบอกว่าตอนนี้ เอ็ม วี ออนวันนี้ด้วย
ครับผม
ค่ะ
แต่เดี๋ยวสัมภาษณ์เสร็จแล้วค่อยไปดูนะครับให้จบก่อนแล้วค่อยไปดูนะครับอ้าวนะต้องบอกเลยภาพสวยมากนะฮะแล้วก็น้องเต๋าเนี่ยมีมีส่วนร่วมในใน
ครับผม ครับครับ ครับ
เอ็ม วี แบบในเพลงเนี้ยเขียน story เยอะมากทำอะไรบ้างในเพลงนี้เล่าให้ฟังหน่อย
อ๋อ
ครับก็ตั้งแต่วางเส้นเรื่องนะครับว่าอยากจะได้ประมาณนี้แล้วก็ได้รับความเมตตาจากพี่ป๊อปพี่นีนะครับแม่มณีมุกดานะครับเราเคยร่วมงานกันในละครเรื่องดอกคูณเสียงแคนนะครับก็เชิญแม่มาที่ตึกแกรมมี่เลยแล้วก็เล่าที่ผมเล่าให้พี่หมีฟังกันแหละเล่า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 แม่ก็แบบ
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
ลูกคะ นี่มันละครเรื่องหนึ่งนะคะลูก
เอ้ยจริงๆเอ้ยจริงๆมันเป็นละครเลย
<laughs> ใช่ครับ
มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วแบบมีแบบจีบกันแล้วมีแบบตามแบบโอ้ยน้อยใจกัน
ครับ ครับผม ครับ
ครับ
ใช่ครับ
เออ
ผมก็เลยแบบแม่ครับแม่ช่วยย่อยให้หน่อยได้ไหมครับผมเชื่อว่าแม่ทำได้อะไรเงี้ยครับคือเขาก็เต็มที่มากเลยนะครับคือต้องต้องขอบพระคุณทางพี่ป๊อปแม่นีมากๆครับที่ได้เต็มที่กับทาง
ครับ เออเออเออครับ ครับ
เอ็ม วี ของเราเขาก็มาวาง
อืม
storyboard ว่าเอ้ยซีนนี้ถึงขั้นไป scout โลกันก่อนที่ที่ผาชนะใดขึ้นผาชนะใดกันไปก่อนเพื่อที่จะไปดูว่าเฮ้ยพระอาทิตย์จะขึ้นประมาณตีสี่สี่สิบห้านะ
ครับ อืม โอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับเราต้องรีบถ่ายให้ทันแสงพระอาทิตย์ขึ้น
โอ้โห ครับ
อืม
ตีสี่ครึ่งตีห้าพระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วเนาะ
ค่ะ
แล้วเก้าโมงเช้าจะร้อนมากเพราะฉะนั้นเจ็ดโมงถึงไม่เกินแปดโมงเราต้องถ่ายให้เสร็จแล้วนะอะไรครับก็คือเพื่อที่จะ
อือฮึ
อืม
วางเส้นเรื่องว่าอ่าตีห้าถึงเจ็ดโมงถ่ายซีนนั้นซีนนี้หน้าอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ใช่ครับ
การเตรียมความพร้อมนี่แบบต้องเป๊ะขนาดไหนครับเต๋าครับคือแบบถ้าสมมติแบบฉากไม่เกินเจ็ดโมงอะไรเงี้ยเราเราคือทีมงานต้องเสร็จตั้งแต่หกโมงอะไรเงี้ยเรียบร้อยรอใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับทีมงานก็ไปกางเต็นท์รอนอนนอนเต็นท์กันนะครับนอนเต็นท์กันที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มที่ผาชนะใดนะครับแล้วฝนก็ตกด้วยทั้งคืนแล้วก็นอนตากฝนกันนะใช่
อือหือ ครับ ครับ เอาตกด้วยเหรอโอ้โห ครับ
นี่พี่เต๋าโดนมดกัดด้วยค่ะ
มดขึ้นเต็นท์
โอ้โหหมดขึ้นอีก
มดขึ้นเต็นท์ครับ
โอ้ครับ
มดขึ้นเต็นท์คือชีวิตก็เขาเรียกว่าอะไรคือเบื้องหน้ามันสวยงามมากแต่ว่าคือด้านหลังคือก็เข้าใจว่ามันเป็นอุทยานแห่งชาติไฟก็ไม่มี
ครับ อืมอืม ครับ
ต้องใช้ไฟฉาย
ครับ
อือฮึ
ตุ๊กแกตามห้องน้ำเลยครับคือมันก็เป็นเรื่องปกติแต่เราเราดันชอบเราแบบเฮ้ยเราเป็นคนชอบอะไรแบบที่มันท้าทายอยู่แล้ว
โอมาครบอ่าอ่าอ่า ครับ อืม
ก็เลยแบบเอออดทนเพื่อความสวยงามของของ เอ็ม วี เรา
ครับ
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วก็สวยจริงๆนะฮะคุณผู้ชมฮะคือเวลาไปส่องแล้วเนี่ยผมชอบฉากซีนทะเลหมอกที่มันยาวไปเลยแบบ
ครับ
แบบกว่าจะได้ภาพแบบเนี้ยนานไหมกว่าจะเก็บภาพแบบทุกอย่างแบบเนี้ยใช้เวลานานไหมครับ
ครับ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของทีมเหมือนกันครับเพราะว่าเนื่องจากเมื่อคืนนั้นฝนตกครับตื่นเช้ามาก็เลยมีทะเลหมอกครับ
ครับ อืมอืม
ทางเราก็ได้เก็บ stock shot ไว้ก็คือแบบว่าเอากล้องเอากล้องถ่ายแช่ไว้เลยอันนั้นคือแยกไว้เลยหนึ่งกล้องแล้วก็ที่เหลือก็มามาเป็นกล้องเส้นเรื่อง
ครับ อืม ครับ ครับ
ก็คือถ่ายเส้นเรื่องกันของเราก็วางแผนกันแบบนี้ครับ
อือหือ ครับโอ้ต้องบอกเลยว่าภาพสวยจริงๆนะฮะแล้วถามนิดนึงครับว่านางเอกหนีไปไหนครับ
ครับ นางเอกหนีไปไหน
คุยคุยกันแรกๆดีๆจีบกันดีๆ
อืม
ค่ะ
อยู่ๆนางเอกปิดประตูแล้วออกไปเลยนางเอกไปไหนครับ
อืม อืม อืม
ต้องได้ไปทำหน้าที่ค่ะรับขันแทนแทนแม่ใหญ่ค่ะ
ครับ
อืม
อ่า
คือตอนนั้นก็คือจะบอกว่า ถ้าหากว่าจะบอกพระเอกโดยตรงใจ
เออทำไมไม่บอกทำไมไม่เปิดใจคุย
อุ๊ยย้านเพิ่นรับบ่ได้แล้วเพิ่นก็สิ
อ
อืม
แบบอุ๊ยรับบ่ได้บางเทื่อเพิ่นก็สิบ่ให้เราไป
ืม ครับ
อืม
แต่ว่าไอ้เราเป็นลูกที่ดีเราก็ต้องแบบเอาพ่อเอาแม่ไว้ก่อนก็เลย
อ่า
อืม
จากไปทั้งที่ยังรักก็เลยแบบ
อืม
เลือกที่จะบ่บอกก็เลยแบบ
ไปแบบเงียบๆ
หนีปะเลยค่ะไปแบบเงียบๆเลยค่ะ
เออ ครับเออ
อืม
อืม
แล้วแล้ว feel นั้นเต๋าตอนที่นางเอกไปตอนนั้นเรา
ครับ
อารมณ์เป็นยังไงครับ
ก็มีความว้าวุ่นนะครับเพราะว่ามันเฟซก็หายอะไรก็เงียบอะครับไปไปหาบ้านเขาจากที่เราเคยได้ได้ไปแบบว่าเออจูจีกันไปรดน้ำต้นไม้กันที่บ้านอะไรไงครับใช่ครับมันก็จะมีซีนที่ดอกไม้หน้าบ้านนางเอกเขาเหี่ยวแล้วก็แบบเอ้ยทำไมหายไปไหนเนี่ย
<laughs> ครับ เออเออ ครับ อ่าอ่า จีบกันอยู่กินกาแฟอะไรอย่างงี้เออ เออ ครับ
หายไปโดยแบบ ไม่สามารถติดต่อได้เลยหรือติดต่อได้แต่เขาไม่รับโทรศัพท์
อ่าอ่า
อืม
แต่หารู้ไหมว่าที่เขาหายไปเนี่ยเพราะว่าเขาก็คงจะกลัวพระเอกกลัวแฟนรับไม่ได้ว่าเขาต้องไปสืบเชื้อสายเป็นหมอเหยาเขากลัวพระเอก
ครับ
อืม
อายหรือเปล่าที่
อ๋
อ่า
จะมีแฟนเป็นร่างทรงนะถ้าพูดตรงๆอ่ะเนาะ
อ ครับ
อืม
เออก็ถือกลัวหรือเปล่าว่าจะมีแฟนเป็นร่างทรงนะย่านอายเพราะว่ามันอยู่ในพศนี้แล้วทำอยู่ใน
อืม
ค่ะ
สมัยพศปัจจุบันโทรศัพท์ได้อะไรได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืมอืม เอ้ยผมชอบฉากกิมมิคที่แบบว่ามีแบบกินน้ำแล้วมีชนแล้วแบบน้ำกระชอกออกมาแบบเป็นจุดเล็กๆแบบเอ้ยไอ้มุมนั้นใครเป็นคนคิดนะครับ
ใช่ครับ อ๋อครับ อ๋อพี่ป๊อปพี่ป๊อปผู้กำกับครับใช่ครับพี่ป๊อปรัฐกิจ
อ่า ครับ มันทำให้ดูแบบมันมีแบบอะไรนิดนึงแบบอ่าให้มันแบบเรื่องราวมันแบบว่าแบบเอ้ยเขาเออมันดูน่ารักขึ้นมานะครับแล้วถามนิดนึงว่าเต๋าเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเราชอบฉากไหนมากที่สุด
อืม มันดูน่ารักน่ารัก ครับ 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 ทั้งหมดใช่ไหมครับ ชอบฉากเอ่ออยู่บนผาชนะใดทั้งหมดเลยครับรวมไปถึงฉากเคลียร์ใจตอนจบที่ที่นางเอกมาบอกพระเอกว่ายืนกันทั้งคู่อะครับ
ครับ
ยืนกันมองข้างนอกแม่น้ำโขงนางเอกก็แบบบอกว่าเอ้ยลืมน้องไปเถอะเดี๋ยวน้องจะต้องไปรับหน้าที่แทนยายนะน้องต้องไปเป็นหมอเหยาอะไรเงี้ยครับ
อ่าโอ้โห
ฉากนั้นนะครับอืม
ช็อต feel มากแม่ฉากนี้
อืม แล้วก็มันก็จบเพลงพอดีใช่ไหมครับเพราะว่าในในเนื้อเพลงอ่ะมันไม่สมหวังอยู่แล้วแต่ผมก็คุยกับทีมว่าเราจะทำยังไงดีเราจะบิดให้เรื่องมันสมหวังได้ไหม
ครับ อืม ครับเออเออเออ
มันจบแล้วมันเป็นนาทีที่ห้าจะห้ากว่าแล้วอะ
ครับ
เราก็เลยแบบอ่ะโอเคสองเดือนผ่านไปก็ขึ้นที่ภาพเป็นภาพเหยา
อือหือ
แล้วพระเอกก็เป่าแคนเข้ามาซึ่งการประกอบพิธีเหยาอะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเครื่องดนตรีประกอบจังหวะ
เออเออ ครับ
ในปัจจุบันนะครับเขาก็สามารถใช้เปิด YouTube เปิดอะไรได้
อืม
เป็นเพลงถ้าสมมติว่าไม่มีเครื่องดนตรีพอใช่ไหมครับแต่นี่ก็คือว่าเฮ้ยพระเอกก็ยอมรับแล้วนะเป่าแคนขึ้นบันไดมาว่าเฮ้ยฉันรับรักนะไม่ได้กลัวหรอกจะเป็นอะไรก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเรารักกันนะก็จบแบบ
ครับ อ่า ครับครับ
happy ending
โอ้ยขอบคุณมากเลยที่มีช็อตนี้นะไม่งั้นมันดูแบบใจร้ายมากเลยนะเออมันดูแบบโอ้โหแบบ
ครับ ค้างคาใจใช่ไหมครับ ครับ
เขาเข้าใจ feel ไหมว่าแบบว่าแบบผู้หญิงแบบไม่ไม่ไม่โอเคอะไรเงี้ยแล้วเรา
ครับครับครับ ครับครับครับ
คือคนดูจะรู้สึกว่าแบบ
เอ้ยทำไม
มันมันช้ำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออแต่พอพอมันมีอีกนิดนึงแบบเฮ้ยพระเอกไปเป็นหมอแคน
อ่าใช่ครับ ครับ หมอแคนอ่า
เออหมอแคนแล้วอยู่ด้วยกันเนี่ยมันมันดูว่ามันจบแล้วมันดูสมหวัง
ครับ ครับ
นะครับโอ้ขอบคุณที่ทำฉากจบที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ happy ending เออ
happy ending ครับ
แล้วผมบอกเลยว่าซีนนี้จักรวาลนี่ของเต๋านี่เป็นแบบอารมณ์แบบเป็นจักรวาลงอนแฟนมากเลยนะเพราะเพราะจะเห็นพี่เต๋าทำหน้าแบบค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรนะออกแนวแบบขุ่นขุนเคืองเคืองๆนิดนึง
<laughs> ทำหน้าแบบ เฮ้ยขมวดคิ้ว
เกือบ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 ทั้งเรื่องเลย
ครับ
คือเต๋าแบบแสดง inner แบบตรงนี้ใช่แบบว่าอื้อหือ
ทำหน้าฉงนอืม ครับ
หนีไปไหนเนี่ยแบบแล้วมาเจอแล้วเหมือนอารมณ์เหมือนแบบว่ายังขุ่นขุนอยู่
ครับ
คุณคุณปรับอารมณ์ตรงนี้นานไหมซีนเนี่ย
ก็คือด้วยความที่เราต้องทำงานแข่งกับเวลาเนาะในวันแรกเพราะว่าเราเราเอ่อถ่ายในท่ามกลางที่ฝนมันก็จะตกอะครับแล้วก็เฮ้ยห้าสี่สามสองทำไงดีทำไงดีเราก็แบบอ่ะโอเคเหมือนแบบอารมณ์แบบเฮ้ยแฟนหายไปแล้วทำไมไม่ตอบอะมันก็ต้องมีอารมณ์ขุ่นมัวอยู่แล้ว
ครับ อ่า อ่าเออใช่จริง
ก็ต้องแบบแต่ผมจะมีปัญหาตรงที่ว่าถ้าคิ้วขมวดปุ๊บมันจะเห็นเลยว่าเป็นคนที่แบบคิ้วมันเครียดก็จะต้องทำให้ตามันแข็งก่อนแบบเฮ้ยอย่างเงี้ย
ๆมันดูเครียดอย่างเงี้ยอ่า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  มันดูแบบประมาณนึงแต่ไม่ถึงกับโกรธอะไรอย่างงี้เออเออนะครับเอาแบบคุณประมาณนึง
ประมาณหนึ่งแต่ไม่ถึงกับโกรธใช่ครับอืมก็ก็ ก็เลยออกไปไปแบบภาพแบบนั้นนะครับครับ
อืมนะครับแสดงกับพี่เต๋ายากไหมครับ
ไม่ยากค่ะเพราะว่าพี่พี่เต๋าเพิ่นช่วยตลอดเลย
ครับ
อืม
แม้กระทั่งฉากที่จะต้องให้เสียน้ำตา
ต้องร้องไห้
อ่าอ่าอ่า
อ่าพี่เต๋าเขาก็สอนแล้วก็บอก
อ่าอ่า บอกเทคนิคบอกเทคนิค
เทคนิคเออเทคนิคให้แบบเฮ็ดจั่งซี้ช่วยได้แล้วก็แบบ
อืม
ช่วยได้หลายเลยแล้วก็จะมีแบบฉากที่ว่าเว้า
อืมอืม อืม
เว้าอุบลเนาะ
อืมอืม
พูด
ครับ
อืม
พูดอุบลพี่เต๋าก็คอยแบบ
อืม ลืมน้องไปซะทออะไรนะอืม
อ่าสอนพูดอยู่ช่วยตลอดเลยค่ะ
อืม ครับนะฮะโอ้ดูดูออกมาแล้วทุกอย่างมันลงตัวมากเลยนะฮะ
อืม ครับ
อีกคำถามหนึ่งครับตอนนี้ทั้งเพลงทั้ง เอ็ม วี เสร็จแล้วเนี่ย ตอนนี้พอใจไหมครับ
ก็โดยส่วนตัวนะครับผมในการทำงาน part ของการทำงานคือพวกเราเต็มที่แล้วก็พอใจมากๆในผลงานของเรานะครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วอะครับเอ่อความคิดเห็นเนาะนะครับข้อเสนอแนะความคิดเห็นนะครับนี่เลยครับคอมเมนต์ต่างๆนะครับเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับเป็นเหมือนดั่งน้ำทิพย์ชโลมใจให้กับคนทำงานเนาะได้ฟังได้เห็นอย่างได้ฟังได้คุยกับพี่หมีก็ชื่นใจที่เออพี่หมีชอบซีนนี้ซีนนี้ซึ่งแต่ละคนก็จะมีความคิดแตกต่างกันออกไปอันนั้นนั่นแหละครับคือตัวสะท้อนตัวชี้วัดในเรื่องของงานของเรายังไงก็รอกำลังใจอยู่นะครับ
ครับ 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 ครับ
ครับผม
อ่าก็เข้าไปดูได้
ครับ
อ่ะน้องพุทธครับ
ครับ
รู้สึกพอใจไหมเห็น เอ็ม วี แล้วก็แบบได้ฟังเพลงพี่เต๋าใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ
ภาพสวยมากค่ะแล้วก็เพลงเพราะอยากให้ทุกคนนั้นได้เข้าไปฟังเนาะคือแบบเพลงดีแล้วก็ภาพงามเนาะคือทีมงานพวกเราแล้วก็พี่เต๋าแบบเพิ่นคิดเส้นเรื่องมาเองเลยแล้วก็พาไปบุกแต่ละสถานที่แบบให้ทุกคนนั้นได้เห็นภาพ
ครับ
บุกป่าฝ่าดงขอโทษนะครับพาไป
งามๆเออ บุกอุ้ยยินดีมาเลยค่ะมากค่ะมากมาก
นะ ครับ
ครับคือสถานที่สวยมากนะฮะ
ครับ
และ
สวยงามหลาย
แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ มีซีนไปเที่ยวนะครับ
อืม
มีซีนง้องอนแบบโอ้โหแบบ
ค่ะ ค่ะ
คือต้องไปดูจริงๆ เพราะว่ามัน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 เป็นละครเล็กๆเรื่องหนึ่งเลย
อืม
ในช่วงในเวลาสั้นๆนะครับ
ครับ
โอ้โหแต่เวลาของเราไปเร็วจริงๆ
ครับ
เดี๋ยวท้ายที่สุดแล้วเนี่ย เดี๋ยวให้อ่าพี่เต๋ากับน้องพุทธเนี่ยช่วยฝากผลงานหน่อย คอนเสิร์ตโชว์อะไรเชิญเลยครับ
ครับก็ฝากเพลงฮอยจำที่โขงเจียมนะครับผมเป็นเพลงที่สองในอัลบั้มหมอลำทรงเครื่องด้วยครับพี่น้องจากเต๋า ภูศิลป์ครับตอนนี้สามารถรับชมได้แล้วครับที่ช่อง YouTube Grammy Gold Official นะครับส่วนงานคอนเสิร์ตนะครับก็สามารถติดตามข่าวสารข่าวคราวความเคลื่อนไหวได้ที่ Facebook Fanpage เต๋า ภูศิลป์นะครับเดือนนี้แล้วก็เดือนหน้าทุกวันเลยนะครับมาให้กำลังใจกันหน้าเวทีเด้อพี่น้องเด้อ
อ้าวนะครับน้องพุทธครับเชิญเลยครับ
ครับ
อ๋อโดยกะขอฝากในเด้อพ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศแล้วก็ทุกๆคนที่ว่าเบิ่งรายการนี้อยู่เนาะก็เป็น เอ็ม วี เพลงใหม่เนาะของพี่เต๋า ภูศิลป์เนาะเป็นเพลงที่ว่าดีเลยแหละอยากให้ทุกคนนั้นได้ฟังกันเนาะฮอยจำที่โขงเจียมเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ อ้าวนะฮะวันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับ น้องเต๋า ภูศิลป์และก็คุณพุทธสอนนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ับ
ขอบคุณหลายๆเด้อ